สวัสดีครับพี่ๆครับสำหรับใครที่มองหาเลื่อยจับบนแบบ top handle นะครับ นี่ ตัวนี้มันใหม่เกินไป มันใหม่เกินไปนะครับ เหมือนไม่ได้ใช้งานนะนะครับ เพราะบาร์ไม่มีสึกเลย โซ่ไม่สึกเลยนะครับ คมกิ๊บเลย นี่ฮะ ปอกเดิมตรงรุ่นเลย เอาใครรับนะ ไม่ต้องคิดมากนะ เอาสามพันแปดรวมส่งนะพี่ เนี่ย พี่ดูดิ ผมว่ามันไม่ได้ใช้งานว่ะ ติดหมดแล้วนะครับ ติดหมดแล้ว แล้วก็ล้างให้แล้ว นากาโตมิ C G C S สามห้าห้านะครับ โซ่โอเลกอน อันนี้ก็มีขายบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับ ดูเนี้ย ดูน็อตที่ลึกๆนะครับ ดูที่ลึกๆนะ นี่ นี่ ท่อดำเมี่ยมเลย <laughs> มันผมว่าเขาลืมใช้ ลืมใช้งาน น้ำหนักเบานะครับ สามแปดลมส่ง เอาพร้อมใช้งานแล้ว นี่สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ โชค นี่ติดแล้วก็กดปุ๊บโชคเด้งเอง ไม่ต้องฟังเสียงแล้วนะ ประกันเลยว่าติดอย่างดีนิ่มนะครับ เพราะผมสตาร์ทให้แล้ว แล้ว แล้วก็ลองไปล้างดูครับ จริงๆตอนไม่ล้างมันก็ใหม่อยู่แล้วแหละ นั่น เอานะครับ สามพันแปดร้อย บาท นี่ประกันปีหนึ่งก็ไม่พังนะเนี่ยอย่างงี้ เอาจัดไปครับพี่ top handle จากญี่ปุ่น สวัสดีครับ